โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเติมเกม Break Out ของ Garena ครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับ ป๋าก็ลองเล่นดูสักพักก็แหละรู้สึกว่าเฮ้ยเกมมันโอเค แต่คราวนี้ปืนในเกมมันเยอะไง และอยากจะลองรีวิวปืนหลายๆหลายๆกระบอกทำไงดีก็ เติมครับผม ซึ่งนี่เป็นสลิป Garena Shell นะฮะที่ซื้อจากเซเว่น เอาเป็นว่า ไอ ดี เนี่ยป๋าเป็น ไอ ดี ใหม่ clean เลยไม่อยากยุ่งกับ ไอ ดี เก่าของ อาร์ โอ วี เดี๋ยวมันมีปัญหาอะไรกันมั่วซั่วฮะเวลาเล่นป๋าชอบเล่นเกมละ ไอ ดี นะฮะก็สมัครใหม่ไปครับผม ซึ่งวิธีการเติมครับคือไปที่นี่ฮะกดเติมเกม กดเติม Shell ครับผม ใส่ อีเมล password เข้าไปฮะ อ่า มัน save ไปแล้ว กดลงชื่อเข้าใช้ครับผม อันนี้เป็น ไอ ดี ใหม่นะตอนนั้นไม่มีประวัติอะไรทั้งสิ้นนะครับ clean มาก เติมผ่าน Garena Shell อ่ะ อ่า นี่ครับ รหัสบัตรเติมเงิน มัน ยี่สิบ บาทได้ยี่สิบเจ็ด Shell บวกโบนัสสามอันนี้ เข้ากันเปล่าวะ ร้อยหนึ่งได้ร้อยสามห้าบวกสิบห้า แอร์เพย์ได้ ร้อยเท่ากันฮะ ดังนั้นก็เติมไอ้นี่ไปแล้วกัน ป๋าซื้อมาสามร้อยครับผม ก็เติมไป รหัสบัตรเติมเงินไม่ต้องกดนะครับ ป๋ากดไปแล้ว เจ็ด สาม เก้า หก แปด หก สี่ สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง อันนี้ครับ เติมให้ตัวเอง จับ เรียบร้อยครับ ได้แล้ว สี่ร้อยห้าสิบ เชลฮะ รายการนี้พอแล้วครับ แล้วเราก็ เติมเชลเสร็จแล้วอะ ไปที่ Break out ผม มี เมื่อกี้มีเชลไว้นะเนี่ย ซื้อมาเมื่อกี้ ใช้ Garena Shell ซื้อครับ เราเอากระบอกก่อนเนาะ เรามี สี่ร้อยห้าสิบ เราจะลองปืนกระบอกหนึ่งฮะ จัดไปเลยแล้วกัน สี่ร้อยห้าสิบ ง่ายๆ ไม่ต้องคิดมากครับ สี่ร้อยห้าสิบ เชล ก็ชำระเงินครับ ถูกเกมนะ Break out ไม่ผิดนะ ไม่ใช่เติม อาร์ โอ วี นะ โอเคครับ ตอนนี้ต้องมีเพชรในเกม สี่ร้อยแปดสิบสาม เม็ด เดี๋ยวเราเข้าเกมนะฮะ เดี๋ยวเราจะไลฟ์ต่อเลยแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำการเติมเกมเท่านี้นะครับ ใครอยากเติมง่ายๆก็ไปเซเว่นซื้อ สลิป บอกเขาว่าซื้อ Garena Shell ครับ แล้วก็มาเติมตามขั้นตอนเนี่ยครับ ป๋าละขอลาไปก่อน สวัสดีครับ